การบ้านธุรกิจ
วันนี้เรามาทำความสะอาดหอนะคะ พี่ดูเพื่อนนายาก น้องๆค่ะพี่พร้อมแล้วค่ะ แล้วตอนนั้นอ่ะก็อยู่ม.2อ่ะ ป้ารุ่นอยู่ละ <laughs> แต่แกว่ารุ่นพี่แกตอนแบบป้ารุ่นม.2แกจะเอ๊ะป้าเหมือนแบบงอเยอะก็อยากว่าเยอะปัญหาว่าเยอะอะไรป้าเยอะสะท้อนนี่กะตอนป้ากะชอบกับปุ๊บ ป้าบวกกับโอกาสกันเนี่ยละกะเสียแกได้ป่านนะ <laughs> บนไหนมอตัดละกะก็เลยแบบเริ่มทำอาหาร ว่าไปแบบ ada berapa lah hangit betul bakar lah <laughs> tak bakar li tapi ก็ bakar lah แต่มันไม่ขนาดนั้น ตอนนั้นเยอะๆมีไฟมากไงแบบกิจกรรมอะไรก็ป๊อมไม่ ไอ้ดีแบบเอาตู้หยิบมาชอบละชอบละชอบละใช่ป้าบอกtu ป้ากะมองว่าจะทำขนมละแบบกะฝึกทำขนมเพื่อที่จะขายของไง กะมองว่าทำขนมในซีตะวันsedap lah kita boleh jual lah. Dia lauk nasi lah kita buat sedap lah jual apa tak. ไม่ใช่หรอกก็แบบบางวันlauk nasi tu ya จะแบบกลุ่มเป้าหมายอีกเป้าหมายหนึ่งแต่ถ้าขนมอ่ะแบบสมมติจะjual ko kita boleh ขนมอ่ะ แล้วก็เลยฝึกทำขนมไปเรื่อยบอกอาหารtuกะแต่ว่าอันนะแบบกะทุ่มให้กับขนมมากกว่า แบบtu กะอะไรแบบป้ากะก็ทำแบบ ป้าจะบอกไงป้าก็ทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยป้าโบมาช่วงเนี้ยช่วงตอนเนี้ยแบบอ๋อ แบบtuม.2 kita หาแบบทำไปเรื่อยแบบยีแบบ to be go to go นี่ไงป้าเลยtu <laughs> ป้าเลยtuม.3อ่ะป้าก็ได้ช้อยมาnak ngaji แพทย์ tu kak sebab kak ดูหนังก็แต่ละ I are ใช่ นั่นคือป่ะ กิจกรรมที่แบบกะมีละมันตรงกับโครงการ นักธุรกิจอาหารรุ่นใหม่ไงมันก็เลยแบบรวบรวมแบบก็เลยลง รอบพอร์ตก็เลยลงรอบนี้ ก็เลยติดป้าติดแล้วก็แบบจริงๆก็ไม่เคยแบบอยากลงคณะนี้เลยไม่เคยคณะนี้ไม่ได้อยู่ในความฝันเลยไม่ได้แบบอยู่ในความคิดเลยแต่พี่บอกแบบเหมือนkita nak pergi สัมภาษณ์แบบ kita ติดสัมภาษณ์อะไร kita ก็ต้องไปหาข้อมูลไงพอหาข้อมูลปุ๊บไปใช่แบบมันเป็นเรื่องเซอร์ไพรส์รู้สึกแบบงานดีรู้สึกแบบ อยาก
สัมภาษณ์ใช่ไหม
กะสัมภาษณ์ออนไลน์
อ๋อ กูภูมิใจ
ติด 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 Lepas tu jadi oh, buat ni apa ก็เลยduit. อันนี้เป็นโอกาสดีๆ ที่เราจะได้มาหอนักเรียนชาย <laughs> แต่ว่าแบบ
ชอบ สะอาด
หรอ
Bersih มาก
น่าอยู่มาก
Rasa sedap ayo. Sedap mato.
ไม่คิดเลยว่าหอนักเรียนชายมันจะน่าอยู่มากกว่าหอนักเรียนหญิง
ใช่ แบบดีมากเลยอ่ะ
ใช่ไหม อากาศมันแบบร่มรื่นมาก แล้วถ่ายเทแบบอะไรอ่ะ บรรยากาศมันดีมากอ่ะ หู แล้วตรงนี้นะครับ อ้าว ลูก เนี่ย
Minggu tapi tak ada no. Pesak apa ke? Takut ke?
Okey, ชอบวิดีโอ Kak. Yalah, Kak. Kak
Yalah.
Nama TikTok Kak. การบ้านธุรกิจ การบ้าน Sila Kak Hana dah.
Geli kaki lah. Adik masuk belakang lah. Bukan bekas keluar mai belakang eh. Cukup ini belah ya.
Umi mai lah cak ni atau. Kali lima pun, gue atau. Gapo kau Umi? Pagi-pagi gerak lagi. Allah, tak tu.
Hana, Hana tidur situ lah.
รักที่มองไม่เห็น นี่คือตัวละคร ทั้งหมดที่ กากะได้เตรียมมาไว้นะคะ ถ้าพอ
ตอนนี้ 63 นาทีแล้วคือตอนน้องๆอ่ะออกไปออกกำลังกายกันหมดแล้ว ส่วน Hana ก็ไปแล้วเมื่อกี้แต่ว่าเพื่อนจะเข้าห้องน้ำตอนนี้กำลังรอเพื่อนเข้าห้องน้ำอยู่ คือจริงๆอ่ะกิจกรรมมันเริ่มตั้งแต่เมื่อวานแล้ววันเสาร์ตั้งแต่ตอนเช้า แต่ Hana <coughs> ช่วงเช้า ถึงประมาณ 4 โมงอ่ะไปอบรมก็เลยมาแค่ช่วงกลางคืนกับช่วงของวันเนี้ยวันที่2กลางช่วงเช้า นั่นแหละ อันนี้กำลังรอเพื่อนเข้าห้องน้ำก็เลยอาศัยจังหวะนี้อธิบายให้ทุกคนฟัง ตอนนี้ฟ้าเริ่มสว่างแล้วเมื่อกี้เราออกมาประมาณกี่โมง 6:05 อะฟ้ามืดอยู่อีก ตอนนี้ 6:20 มั้ง อันนี้เป็นวิวหอนักเรียนหญิงนะคะ ฮะ แต่ไปแบบช่วงเช้าก็สวยเนาะความแสงไฟ <sighs> เดี๋ยวเราไปดูวิว โรงเรียนในช่วงเช้ามากๆๆๆๆๆ <sighs> มันถอนหายใจทำไม
ก็โล่งดี
<laughs> เออ พริ้ววิว
ฝั่งนู้นค่ะ
โรงเรียนฝั่งนั้นอ่ะ
อืม
ไม่ละปากซีดไม่ทาลิปเลย
ขอตรง
ค่ะเร็วๆน้องๆอยู่ไหนวะ นู่นโห จะเป็นนู่นเลยเหรอ หน้าเลยเหรอ <laughs> เห็นปะนู่นอะ ตรงนู้น เห็นปะ <laughs> ไอ้บ้าคือเรามองผิดคนนะคะนั่นคือเป็นพวกสานฝันเป็นพวกนักกีฬานักบอลอะ แบบเด็กของเรามาอยู่ฝั่งนู้น ไอ้แบบว่า ก็จะไปออกกำลังด้วยกันกับมันว่าเนี่ยมันแบบทำไมมันเสียงดังจัง เจที่ไหนได้เป็นสานฝัน ค่ะ โอ้ ได้ยินเสียงความวุ่นวายแล้วใช่ไหมนั่นแหละเราใกล้จะถึงแล้ว ตั้งแต่เช้าแล้วไอ้นั่งฟังบรรยายทำข้างๆปวดหัวมาก ก็จะบอกว่าค่ายนี้นะคะ ชิลๆมาก พี่ก็ใจดี <laughs> น้องก็น่ารัก จริงๆแบบ บรรยากาศไม่ได้ตึงเครียดอะไรเลย แบบจะบอกไงเพราะตั้งแต่ตอนถ้าเป็นของค่ายที่เราเคยไปช่วงแบบรุ่นเดียวกันกับน้องคือแบบโหดกว่านี้อ่ะน้ำก็จำกัด กับอะไรนะอันนั้นอ่ะ
เป็นเพราะว่าเป็น
เขาเรียกว่าอะไรนะอันนั้นอ่ะ
เด็กปัจจุบันไงก็เลยต้อง ฉีด
ก็ใช่
ว้าว
<sighs> อะไร
หน้าสดเลยนะเนี่ย
<laughs> เออ
อาจจะน่ากลัวไปบ้างก็
เออแบบคือจะบอกให้ทุกคนที่เรามีเวลาถ่ายเพราะว่าแบบบรรยากาศมันก็ไม่ได้แบบตึงเครียดขนาดนั้นโดนลงโทษอะใช่ปะ น้องบอกว่าถ้าใครที่แบบว่ารักษาไข่นกทาไม่ได้ก็จะโดนลงโทษใช่ปะโดนลงโทษก็แบบ ก็แค่เต้นเตะไม่ใช่เต้นเตะนอนไม่ใช่นอนเนี่ย เดินเตะ บ่นไปเหอะเยอะๆมันจะได้แก่เร็ว บ่นสิมา
ไม่บ่นหรอกบาบอบาบอรักท้องฟ้า
ขูบท้อง อะไรอะไรก็บาเบอร์ก็จะอัดลง <sighs> เด็กเครียดไหมมาตรงนี้
ไม่สบาย
กะใจดีไหม
ไม่
เอาล่ะใจดี
ใจดี
เหรอ
ใช่
นะเราก็ต้องปรับทัศนคติใหม่แต่แบบฮอได้สอนถึงแม้ว่าแม่กีตาไม่สอนนะกีตาก็เข้าครัวเองนะปะหรอก เพราะว่า แบบนั้น มุมมองคนอื่นคนนอกอะไรก็จะแบบอีกแบบหนึ่งอะปะหรอกแต่สกิตาแบบกับก็จะแบบก็สมาลุยตัวแบบyaแบบlah wak lapak wak lapak sebab ma dak ajar แบบตัวก็แบบรู้สมารู้กิน yaแบบตัว
มานี่
ค่ะปะกอนนี่ป้านะมาแล้ว Sejuk lah cik. Panas mai.
Kalau tebal tak itu.
Aku tidur situ tak tahu lah ibu gapo masuk mulut aku, ya Allah.
Mano eh?
Jadi saing jugo. Ha, ni dio masa tu kito 2 kilo semalam tu,
Ni dai. Weh, dah ustazah sini.
Halo, halo. Suruh dek duk molek, duk molek tu. Barisan siap. Barisan siap. Duk molek. Duk molek. Betul. Betul. Betul banget. Parah. Parah. Barisan siap. Satu, dua, nanti, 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 nanti. Jatuh. Satu, dua, pai. Sana dah, sana. Sana dah. Dia kali ni. Tunjuk dia kaki, dia malam tukar dengan muka. Biar tu dah main duk tempat, duk tempat. Tempat, barisan. Duk, duk, cak, cak mana, cak mana, kita situ lalu lah. Banyak. Lalu. Lalu.
ไหนอะ
Tunjuk lagi. Nang, nang, nang. Benang, benang, benang ada dah. Benang ada dah. Benang ada dah. Balik budak lah. Betul, betul, betul.
Ada.
Kak, apa kak boleh tupik lagi?
Aduh, เจ็บ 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 เจ็บ
Aduh.
เนี่ย Bye bye bye. ตอนนี้เรากินกันอิ่มมากๆเลยนะคะ แล้วก็มาช่วงนี้ก็จะเป็นการเก็บ ไม่ใช่ ก็เก็บกวาด
ทุกสิ่ง
ทุกสิ่งทุกอย่างที่จัดไว้ หูรีบหายไปแล้ว เราให้ดูว่า ตอนนี้ยังมีน้องบางส่วนที่ครูยังไม่ได้รับใช่ไหมก็ยังมาวอลแวร์กับพวกเราอยู่ แล้วบางคนแบบ นี่ให้ดู เป็นภาพที่ประทับใจมาก เราว่าจะถ่ายแต่ว่าแบบ คนแบบว่า น้องๆแบบน่ารักมาก เดี๋ยวให้ดูโฉมหน้าน้องที่ขยันนะ เอ้า ไปแล้ว แต่เราวางกล้องแล้วก็จะช่วยงานต่อ แต่ แม่ลูกรักกันนะคะ ฮัลโหล เหมือนแม่เลยอ่ะ TikToker อ่ะเดี๋ยวอันนี้ไม่ใช่ช่อง TikTok แล้ว อย่าทำให้มันเบลอส เบลอ
ปิดเสียงใช่ไหม
Dak sih mami dahแบบเรียว
Ni tadi bakal banyak tau mana kami apa? Takut angin lah.
อ๋อ
Balik.
วันนี้เป็นวันที่เราจะมาปิ้งย่างกันนะคะ อะไรกันเดี๋ยวเดี๋ยวเราก็เพลง
เย่
เย่เย่
เย่
วันนี้เรามาอะไรกันนะคะ
วันนี้เรามา
มาฉลองกันเนาะ
กินลูกชิ้น
เดี๋ยวกลับ
พี่
กลับมาแล้ว
พอกูเปิดกล้องอ่ะพอกูเปิดแล้วก็แบบอ๋อวันนี้เราจะมากินปิ้งย่างกันนะคะ เฮ้ย Bismillahirrahmanirrahim. Tak kuat. Tahu lah Maya tadi tak nak dia tu. Kita
Okey lah an. Nyo, kira okey, kira okey. Berat. Berat.
Bayar apa tu? Wallahu a'lam.
Ambai.
Lagi rezeki biar tak tahu lagi.
Baterki.
Eh, tapi dulu dulu cak nama dulu. Hok belum kabar dulu tak ingat elok.
Ada cerita tengok lah.
Oh, dak tengok semua.
Allah.
Oh, Kak Ning ni, Kak Ning ni. Dia dah
Dalam Face, dalam TikTok, YouTube naik belakang.
Betul lasuk nama hal kali. Dalam Face masa orang tengok.
ล่าสุด
Kau naik feed ล่าสุด dah kak bila hak dah.
Jangan apa yang saya cuba. Hai, give me duit.
Dah. Hari nak tu karipak, karipak.
ตอนนี้นะคะเรากินเสร็จแล้วว่าเราไม่ได้ถ่ายตอนนี้เพราะว่าเราก็เกรงใจคุณน้องคุณพี่อะไรอีกไง เก็บของอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วจะไปกลับบ้านแล้ว คลิปนี้จบเพียงเท่านี้จ้า